สวัสดีค่ะ
บน บน
<laughs> นางกวัก อุ๊ย <laughs> ทักทายยามเช้านะคะ โอ้ ลมปราณสดชื่น วันนี้มาตามนัดนะคะ มาเช้าเป็นพิเศษ พิเศษ1ชั่วโมงค่ะ <laughs> นัดไม่ใช่สิ สัญญารับปากกับท่านผู้ชมตั้งแต่วันไหน <laughs> วันเสาร์ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เมื่อวันเสาร์นะคะ รับปากว่าจะพามาดูสองสาวเพื่อนซีเดินออกกำลังกาย ตอนแรกไม่ได้แจ้งชัดเจนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะ สามารถมาดูได้ไหม กลัวว่าจะติดงานนู่นงานนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้สะดวกก็เลยพามานะคะ นี่ เพื่อนร่วมอาชีพ อาชีพช้าง พระธิดาจุฑานันท์ ไปรับแม่อุปถัมภ์ใช่ไหมคะ ไปโรงแรมค่ะ โอ้วันนี้ช้าง ภารกิจ เดินไม่ทันแล้วค่ะ มาแต่เช้านะคะ อาสิงขอนก็มาด้วย <laughs> วันนี้ขออภัยที่มาเช้าก่อน1ชั่วโมงนะคะ ก่อนเวลา1ชั่วโมง เพราะเมื่อวันเสาร์รับปากกับท่านผู้ชม บางส่วนนะคะ ว่าจะมาดู สองสาวเพื่อนซีเดินออกกำลังกายยามเช้ากัน <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ เปิดมาก็เดินเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกกำลังกายไปกับพังแสนรู้แล้วก็พังยุ้ยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีการออกกำลังกายเหมือนกับเพื่อนๆช้างเชือกอื่นๆแล้ว ลงมาจากที่พัก ก็เริ่มเดินรอบสนาม รอบห้องเรียนช้างนะคะ เดินไปละ จริงๆวันนี้มีหลายๆอย่างนะคะ จะพาท่านไปดู วันนี้มาเช้าเป็นพิเศษ เพราะว่ากิจวัตรของเหล่าช้างก็จะเริ่มเช้าแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ซึ่งก็ตัวไม่ห่างกันนะคะ เดินออกกำลังกายก็ติดกันแบบนี้เลย เป็นแฝดสยาม ดอกไม้ฤดูแล้งมันก็จะสวยแบบนี้นั่นเอง ดอกคูณดอกตะแบกดอกอินทนิล ดอกอะไรบ้างไม่รู้ ก็มีการเดินนะคะสวนสนามเจอ พี่ๆน้องๆ <laughs> สี อ้าว <laughs> ช่วงนี้คนก็จะเรียกเป็นพิเศษนะคะ <laughs> เรียกโดยไม่มีเหตุผล สมศรีไปเดินกับพี่เขาไหมยังไม่ถึงเวลาสมศรี ใช่ตัวจริงไหมเนี่ยทำไมตัวดำอ่ะ <laughs> ของแท้ต้องช้างเผือกหรือเปล่า อะไรเห็นกล้องแล้วมันจะอยู่นะมันจะไปไหนไม่ได้นะ ไปแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> เราต้องไปทางลัด ไปละคนเรียกเยอะ <laughs> วันนี้นักเรียนช้างก็มากันหลายเชือกนะคะ แต่ว่า <laughs> เป้าหมายของเรา อยู่ที่สองสาวซึ่งเดินนำเราไปไกลมาก พอมันเจอหลายเชือกเข้า